มันไม่ง่ายเลยร้านอาหารเกี่ยวกับซีฟู้ดจริงๆอ่ะหนึ่งวัตถุดิบหายากขึ้นคุณยิ่งเปิดเยอะแหล่งวัตถุดิบมาที่เดียวคุณก็ต้องซื้อราคาแพงขึ้นสองวัตถุดิบที่เราเคยใช้อยู่แหล่งนี้ต่อไปมันน้อยลงมันก็จะเอาที่อื่นมาคุณก็ต้องมาปรับปรุงจากเทคนิคว่าของที่อื่นจะเหมือนที่นี่เปล่าก็สามความชำนาญของคนที่ทำกันอย่างพ่อครัวแม่ครัวเดี๋ยวนี้มันไม่ง่ายอย่างที่คิดไอ้ผมประสบการณ์ว่าปูตัวนี้ต้องผัดปูตัวนี้ต้องนึ่งความแตกต่างของวัตถุดิบไม่ง่ายแล้วเทคนิคว่าจะสู้ได้หรือทำได้มันทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงอ่ะจะเปิดร้านอาหารคุณแน่ใจเปล่าวัตถุดิบคุณมีเปล่าแหล่งวัตถุดิบแต่ละแหล่งอ่ะมันเข้ากับเทคนิคในการกินของวัยรุ่นหรือรุ่นต่อไปอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้คุณต้องปรับปรุงตลอดเวลาต้องพัฒนาตลอดเวลาผมก็พัฒนาตลอดเวลาว่าอนาคตเป็นยังไงผมก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่บางทีซื้อทองง่ายกว่าซื้อปูบทไม่มีก็ไม่มีเลย